หลวงปู่อ่อน ญาณสิริ ท่านได้อยู่จำพรรษาที่ป่าช้าอำเภอบ้านไผ่ได้หนึ่งพรรษา พอออกพรรษาแล้วก็พอดีท่านพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม ท่านได้บอกสั่งพระมาว่าให้ท่านอ่อนไปช่วยเผยแพร่ธรรมกับท่านมหาปิ่นปัญญาพโล ที่อำเภอพลับจังหวัดขอนแก่น เมื่อหลวงปู่อ่อนได้รับทราบแล้ว ท่านได้ออกเดินธุดงค์ โดยให้พระสงฆ์ที่เป็นหมู่คณะอยู่สอนธรรมแก่ชาวบ้านไปก่อน ส่วนตัวท่านต้องออกธุดงค์ไปช่วยท่านพระอาจารย์มหาปิ่นตามคำสั่งของท่านอาจารย์สิงห์ทันที ในระหว่างเดินทางนั้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ท่านได้ไปจำพรรษาที่วัดป่า ตำบลสาวัตถี อำเภอพลับ จังหวัดขอนแก่น ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม หลวงปู่อ่อน ญาณสิริ ได้เดินธุดงค์มาพบกับท่านพระอาจารย์มหาปิ่น ปัญญาพโล ที่อำเภอพลับ จังหวัดขอนแก่น โดยท่านได้มาพำนัก อยู่ที่วัดป่าบ้านพระ ณ แห่งนี้ หลวงปู่อ่อน ญาณสิริ ได้ทำการอบรมสั่งสอนชาวบ้าน ให้เข้าถึงพระรัตนตรัย ท่านได้แสดงธรรมปฏิบัติตลอด จนการชี้เหตุผล สิ่งที่ควรและไม่ควรแก่ชาวบ้าน ประกอบกับปฏิปทาอันงดงาม เป็นแบบอย่างให้แก่ชาวบ้าน จนมีชาวบ้านมีความศรัทธาเลื่อมใสเป็นอันมาก หลวงปู่อ่อน ญาณสิริ ท่านเป็นศิษย์สายพระกรรมฐาน หรือที่เราเรียกกันว่าพระป่าก็จริงอยู่ จะมีใครเถียงก็หาไม่ แต่บรรดาพระป่าทั้งหลาย ท่านมีปฏิปทาที่เปรียบเหมือนประดับยศ หรือเหรียญเชิดชูเกียรติของนักปฏิบัติและผู้สนใจ หันมาประพฤติปฏิบัติกรรมฐาน ปฏิปทาแสดงถึงความงดงามสง่า สมกับจิตใจของนักไขว่คว้าธรรม เพราะปฏิปทาเป็นผลมาจากจริตนิสัยของผู้หนักแน่นในทางปฏิบัติธรรม ดังนั้นหลวงปู่อ่อนจึงเป็นแบบอย่างให้กับชาวบ้านอำเภอพลับแห่งนี้เป็นอย่างดี ชาวบ้านโดยทั่วไปในละแวกใกล้เคียง ต่างได้พากันหลั่งไหลมาฟังธรรมกันมากตลอดทุกวัน เมื่อนิมิตหมายอันดีงามสว่างไสวขึ้น ประชาชนต่างก็มากันมากหน้าหลายตาด้วยกัน คนดีมีมาก คนชั่วก็ย่อมปะปนอยู่เช่นเดียวกัน ณ บริเวณป่าบ้านพระแห่งนี้ มีโจรไพร่ใจโหดอยู่คนหนึ่ง โจรคนนี้ได้หลบหนีเจ้าหน้าที่บ้านเมือง มาอาศัยหลบซ่อนตัว เขาคอยสังเกตดู คนมากหน้าหลายตาที่หลั่งไหลเข้ามานมัสการหลวงปู่อ่อน และเป็นพระที่ชาวบ้านเคารพนับถือมาก เมื่อมีผู้คนมากันมากๆ เช่นนี้ จอมโจรใจโหดก็คิดว่า อย่างไรเสียหลวงปู่อ่อนคงจะมีเงินทองมาก เพราะพวกชาวบ้านต้องมาทำบุญกับท่าน จอมโจรใจโหดคิดได้ดังนั้น ก็ได้เตรียมอาวุธคิดจะทำร้ายท่าน จอมโจรไปดักซุ่มคอยจะทำร้ายหลวงปู่อ่อนที่กุฏิ ในคืนวันหนึ่ง จอมโจรคอยสังเกตว่า ท่านหลวงปู่อ่อนญาณสิริ จะต้องลงมาจากกุฏิแล้วท่านจะต้องมานั่งหลับตาอยู่เพียงลำพัง หรือมิเช่นนั้นหลวงปู่อ่อนจะต้องลงมาเดินไปมา ก้มหน้าลงดิน เหมือนกับว่ากำลังมองหาสิ่งของตกหายอย่างนั้น โจรใจโหดคนนี้หารู้ไม่ว่า นั่นพระธุดงค์กรรมฐานกำลังเร่งความเพียรภาวนาและเดินจงกรมเพื่อกำหนดสติสู่ทางบรรลุธรรม มันไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิ้น มันรู้เพียงอย่างเดียวว่า ต้องการสมบัติจากพระ ต้องการเงินทองจากพระ มันจึงย่องเข้าไปบนกุฏิ เพราะความอดรนทนไม่ไหว เมื่อย่องขึ้นไป สายตาก็พบกับห้องว่างเปล่า มีเพียงกลดอย่างเดียวที่กางอยู่ โจรก็เข้าใจว่าหลวงปู่อ่อนคงจะซ่อนทรัพย์สมบัติไว้ในกลด จึงค่อยๆย่องเข้าไปใกล้ๆกลด จอมโจรกระหยิ่มใจมาก คิดในใจว่าข่าวนี้คงจะต้องรวยแน่ๆ สมบัติคงจะมากมาย พระสงฆ์องค์เจ้าจะไปใช้อะไรให้มากเงินทอง อาหารก็เหลือเฟือ ชาวบ้านนำมาถวายทุกวัน เงินทองไม่จำเป็นต้องใช้อะไร เราจะเอาไปให้หมด คิดได้ดังนั้นแล้ว จอมโจรก็จับชายมุ้งกลดค่อยๆเลิกกลดขึ้น แต่ทันใดนั้น ความตระหนกตกใจก็เข้ามาแทนที่ ส่วนความกระหยิ่มย่ามใจพลันหายไปสิ้น จอมโจรตกใจสุดขีด ตัวชาไปหมด เพราะสิ่งที่กลิ้งออกมาจากกลดนั้น เป็นหัวกะโหลกผี จอมโจรเห็นชัดเจนว่า เป็นกะโหลกผีแน่นอน อย่างอื่นไม่เห็นมีอะไรเลย ทำไมจึงต้องเป็นเช่นนี้ จอมโจรใจชั่ว ถอยออกมาทั้งโกรธทั้งตกใจ ระคนกัน ตกใจก็เพราะหัวกะโหลกที่กลิ้งออกมา ที่โกรธนั้นก็เพราะผิดหวังอย่างแรง เมื่อสมบัติที่คิดว่ามีมากมายกลับว่างเปล่าเสีย จอมโจรจึงลงมาดักรออยู่หน้ากุฏิของท่านอีก ในใจของมัน ยังเข้าใจว่าหลวงปู่อ่อนไม่อยู่ในกลด ไม่อยู่บนกุฏิ ก็ต้องเข้าไปในหมู่บ้านไปแสดงธรรมแน่ๆ ความมานะพยายามที่จะทำร้ายพระสงฆ์องค์เจ้าของคนจิตใจบอดมิดเช่นมัน ยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆ แทนที่จะเกรงกลัว เพราะกะโหลกมาเตือนในการกระทำของมัน ก็หาได้สำนึกไม่ มันนั่งรอตั้งแต่หัวค่ำจนดึกดื่นใกล้จะสว่างเสียให้ได้ ทันทีนั้นมันก็เห็นหลวงปู่อ่อน ญาณสิริ ห่มผ้าเป็นปริมณฑล กำลังเดินลงมาจากกุฏิ เอ อะไรกันวะ เราก็นั่งรอท่านอยู่ตั้งแต่หัวค่ำจนใกล้รุ่งแล้ว แล้วที่บนกุฏิก็ไม่มีท่านอยู่ จู่ๆท่านกลับเดินลงมายังลานข้างล่าง น่าแปลกใจเหลือเกิน แต่ความอยากได้ความโลภยังมีอยู่ ฝ่ายทางหลวงปู่อ่อน ท่านก็รู้การมาของโจรชั่วคนนี้ เพราะท่านมิได้ไปไหน ท่านนั่งภาวนาอยู่ในกลดนั่นเอง ก็เพื่อเปลี่ยนอิริยาบถ เดินจงกรมไปตามปกติของท่าน ท่านไม่ได้สนใจกับโจรแม้แต่น้อยเลย ท่านเดินจงกรมไปจนสุดทาง แล้วก็เดินกลับมาอยู่อย่างนั้น จอมโจรไม่เข้าใจ การกระทำของหลวงปู่ท่าน เพราะเห็นท่านเดินไปเดินมาอยู่เช่นนั้น มันจึงค่อยๆย่องเข้าไปใกล้ๆ พอท่านหันหลังเดินกลับไปทางเก่า มันก็ยกอาวุธขึ้นที่จะทำร้าย แต่เป็นที่น่าอัศจรรย์ แสดงปาฏิหาริย์ ร่างของหลวงปู่อ่อนค่อยๆเลือนลางหายไป จอมโจรก็พยายามจะทำร้ายท่านอยู่หลายครั้งหลายหน ครั้นพอเห็นร่างท่าน จอมโจรชั่วก็เงื้ออาวุธจะทำร้าย ร่างก็เลือนหายไป เลือนหายไป เป็นอยู่อย่างนี้ จนที่สุดโจรร้ายเหน็ดเหนื่อย เพราะเวียนตามที่จะฆ่าท่านหลวงปู่อ่อนญาณสิริหลายเที่ยว จึงทรุดกายลงนั่งอย่างอ่อนกำลังเต็มทน หลวงปู่อ่อนญาณสิริได้ใช้อำนาจอภิญญาอันเร้นลับภายในของท่าน เพื่อทรมานโจรร้ายคนนี้ ท่านบังคับจิตใจของโจรร้ายให้อ่อนลงจนพอควรแล้ว หลวงปู่อ่อน จึงได้เรียกชื่อของโจรอย่างถูกต้อง และให้เข้ามาหาท่าน ประโยคแรกที่ท่านเรียก จอมโจรต้องตกใจตัวสั่น หันไปทางเสียงบนกุฏิ มันค่อยๆคลานไปหา อย่างคนที่มีจิตใจเลื่อนลอย พอไปถึงหลวงปู่อ่อน ท่านก็พูดขึ้นว่า อาตมานั้นเป็นคนรวยจริง แต่รวยธรรมะ ส่วนทรัพย์สมบัตินั้นอาตมาไม่มีหรอก สมบัติของอาตมาก็มีผ้าที่ครองอยู่ คือผ้าสามผืนนี้กับบาตรลูกเดียวเท่านั้น หลวงปู่อ่อนญาณสิริ พูดจบก็หยิบบาตรส่งให้จอมโจรดู จอมโจรใจหายวาบเพราะครั้งแรกตนเองเห็นอย่างชัดแจ้งว่าเป็นกะโหลกผี จอมโจรผู้มีชนักติดตัวคนนั้น มองดูบาตรที่อยู่ในมือของหลวงปู่อ่อนญาณสิริด้วยหัวใจเลื่อนลอย พยายามทบทวนการกระทำของตนอยู่พักหนึ่ง ก็บังเกิดความละอายใจ ที่ตนคิดร้ายก่อกรรมทำชั่วไว้ในครั้งนี้ จอมโจรสำนึกผิด กลับจิตใจด้วยการก้มลงกราบแทบเท้าสารภาพความผิดแก่หลวงปู่อ่อน และได้ให้สัจจะกับหลวงปู่อ่อนว่า ท่านอาจารย์ครับ กระผมเป็นคนบาปที่คิดไม่ดีกับพระอาจารย์บัดนี้ตาสว่างใจสว่างได้แล้วกระผมจะขอให้สัจจะณบัดนี้ว่า กระผมจะขอเลิกจากการเป็นโจรคนพาล จะขอกลับตนเป็นคนดีหากินอย่างสุจริตไม่ขอก่อกรรมอีกต่อไป และขอท่านพระอาจารย์โปรดอโหสิกรรมยกโทษให้แก่กระผมด้วยเถิด หลวงปู่อ่อนญาณสิริยิ้มรับด้วยความเมตตายิ่ง ท่านได้พูดกับจอมโจรกลับใจ พร้อมกับกล่าวตักเตือนดุจบิดาตักเตือนบุตรด้วยความอ่อนโยนว่า เธอได้สำนึกผิดเพราะความหลงผิดของเธอได้แล้วนั้น นับได้ว่าเธอยังเป็นบุคคลที่มีบุญวาสนาอยู่บ้าง เราจะขออวยพรให้เธอ จงสำเร็จผล ดังตั้งใจไว้นะเธอจงจำไว้นะ ผู้มีธรรมะของพระพุทธเจ้าอยู่กับจิตใจ อยู่กับตัวดีกว่ามีทรัพย์สมบัติอื่นๆในโลก หลวงปู่อ่อนญาณสิริท่านได้สนองคุณของครูบาอาจารย์ ที่ท่านได้ทอดธุรกิจให้อย่างเข้มแข็ง ท่านไม่เคยเบื่อหน่ายต่อการอบรมสั่งสอนคณะญาติโยม ท่านมีเมตตาให้แก่ทุกคน ที่ได้มาแอบอิงไอเย็นในทางพระพุทธศาสนา ท่านเคยกล่าวอยู่เสมอๆว่าธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ เป็นของเย็นเป็นของบริสุทธิ์ บุคคลผู้มีปัญญาจะไม่ปฏิเสธธรรมะของพระพุทธเจ้าเพราะธรรมะถ้าอยู่ในจิตใจของผู้ใด ผู้นั้นย่อมมีความสุขความเจริญ ดังนั้นหลวงปู่อ่อนญาณสิริ ท่านจะเดินธุดงค์ไปในท้องที่ต่างๆหลายแห่ง จนเป็นที่รู้จักกิตติศัพท์ของท่านมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะที่อำเภอสีคิ้วนั้นท่านได้รับอาราธนาจากนายอำเภอสีคิ้วโดยเฉพาะก็เพื่อเผยแพร่ธรรมะที่นั่นบ้าง ดังนั้นคณะของท่านโดยมีหนึ่งหลวงปู่อ่อนญาณสิริ สองหลวงปู่ฟั่นอาจาโร สามหลวงปู่กงมาจิรปุญโญ จึงได้ออกเดินธุดงค์ไปพำนักอยู่ที่วัดป่าสว่างอารมณ์ บ้านใหม่สำโรง เมื่อพระอาจารย์ฝ่ายธุดงคกรรมฐานเดินทางไปถึง ท่านก็ได้ช่วยกันเผยแพร่อบรมบรรดาชาวบ้าน ทุกตำบล โดยท่านแยกย้ายกันไปสั่งสอนประชาชนในท้องที่ต่างๆ จนปรากฏว่าประชาชนต่างก็มีความเลื่อมใสศรัทธา พระธุดงคกรรมฐานชุดดังกล่าวเป็นอย่างมาก ต่างก็มารับการฝึกอบรมจากครูบาอาจารย์อยู่เสมอๆทุกวัน หลวงปู่อ่อน ท่านเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ดำเนินรอยตามเยี่ยงพระอริยเจ้าทั้งหลายมาเป็นแบบอย่างดีเยี่ยม ผู้เขียนเคยได้ยินคำสรรเสริญจากครูบาอาจารย์หลายๆองค์ ท่านมักกล่าวเสมอว่า หลวงปู่อ่อนญาณสิริท่านนี้เป็นพระชั้นเยี่ยมองค์หนึ่ง ท่านเป็นพระนักต่อสู้จริงๆ การปฏิบัติธรรมของท่านเด็ดขาด ตายก็ยอมตายกันเลยทีเดียว จิตใจของท่านเข้มแข็งมาก ยิ่งกระแสจิตด้วยแล้ว เข้มข้นเหลือเกิน ศิษย์ของท่านพระอาจารย์ใหญ่มั่นภูริทัตโต จะมีกำลังจิตที่ไม่ค่อยจะซ้ำแบบกัน เพราะบางองค์ท่านมีจิตโลดโผน บางองค์ท่านมีจิตแบบเรียบๆ แต่ละแบบก็แตกต่างกันออกไป แต่ทั้งนี้ท่านเป็นเลือดอาชาในทั้งนั้น หาไม่ได้แล้วในยุคนี้ ผู้เขียนได้สอบถามท่านผู้รู้บางท่าน ก็มีคำตอบอย่างเดียวกัน หลวงปู่อ่อนญาณสิรินี้ ท่านไม่เคยสนใจกับประวัติ เมื่อพบกันก็คุยกัน ในเรื่องสมาธิภาวนาเพียงอย่างเดียว การเดินธุดงค์นี้ ท่านได้ออกเที่ยวมาหลายแห่ง เมื่อมารวมกันแล้วก็นับได้ว่าเป็นเวลาหลายสิบปีเหมือนกัน แต่ท่านได้ผ่านประสบการณ์อย่างไรมาบ้างนั้น ไม่มีคนกล้าถามท่าน เพราะถ้าถามดีก็ดีไป ถ้าถามไม่ดีหรือท่านเห็นว่าไร้ประโยชน์ ท่านก็จะดุเอาด้วย ความดีของท่านนั้นมีมาก การภาวนาก็เป็นเยี่ยมเลยทีเดียว สมัยก่อนในเมืองไทยเรานี้ เต็มไปด้วยแมกไม้นานาชนิด อีกทั้งยังเกลื่อนกลาดไปด้วยฝูงสัตว์ป่าหลายๆจำพวก แต่หลวงปู่อ่อน ญาณสิริ สมัยเป็นสามเณรอ่อน ท่านก็มีความกล้าหาญเกินเด็ก ท่านได้ยินข่าวบอกว่า โน่นเมืองลาว สว่างไสวเจริญรุ่งเรืองมาก น่าไปเที่ยว หลวงปู่อ่อนสมัยเป็นเณรก็คิดไปตามประสาว่า เออ เขาว่าฝั่งลาว สว่างไสวงดงามเหลือกำลัง เราน่าจะไปดูให้เป็นบุญตาสักครั้ง ว่ามันสว่างไสวอย่างไร เมื่อท่านคิดได้ดังนั้น ท่านสามเณรอ่อน ได้แบกกลดสะพายบาตร ออกธุดงค์ไป บุกป่าฝ่าดง ข้ามน้ำข้ามท่าไป ดันด้นไป จนถึงเวียงจันทน์เลยทีเดียว เพราะเขาพูดกันหนาหูว่า มันสว่างไสวน่าดู ครั้นเมื่อไปถึงก็หายสงสัยถึงกับอุทานว่า โอ้ย มันมีไฟฟ้าใช้ มันก็สว่างละสิ เปิดไฟมันก็สว่างละสิ นึกว่ามันสว่างอะไร เป็นอันว่าสามเณรอ่อนรู้ชัดแล้วว่าที่มันสว่างสว่างนั้นก็เพราะแสงไฟฟ้านั่นหรอก มิใช่สว่างอะไรเลย เพราะคนโบราณสมัยก่อนเขาอยู่กลางป่ากลางดง ห่างความเจริญ มีแต่ตะเกียงและด้ายเท่านั้น ครั้นไปเห็นของใหม่ของแปลกก็เล่าลือกันไป แต่การเดินธุดงค์ไปยังประเทศลาวของท่านนั้น มิใช่ไร้ผลแม้แต่น้อย สามเณรอ่อนยังได้ประสบการณ์ท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพร อีกทั้งการปฏิบัติธรรม ท่านก็มีความชำนาญมากยิ่งขึ้น จิตใจก็กล้าขึ้นโดยลำดับ อย่างไรก็ตามในการต่อมาสามเณรอ่อนตัวน้อยๆ ก็ได้กลับมากลายเป็นหลวงปู่อ่อนญาณสิริ ที่พวกเราทุกคนต่างก็ได้ยึดถือแนวทางปฏิบัติภาวนาของท่านมาสู่จิตใจของเราทุกคน ซึ่งยากที่จะถ่ายถอนออกไปได้ เพราะแนวทางธรรมของท่านที่ได้สอนนั้นเป็นแนวทางที่เราพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นภัยได้จริงๆ เป็นความจริงที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านได้สร้างบรรดาลูกศิษย์จนได้ดี มีดวงตาแห่งธรรมอย่างมากมาย สิ่งเหล่านี้ก็เพราะว่าหลวงปู่มั่นท่านมีความรู้ความสามารถประสาทธรรมะให้แก่บรรดาลูกศิษย์ท่านอย่างแจ่มแจ้งชัดเจนนั่นเอง ครั้นเมื่อหลวงปู่มั่นท่านได้ล่วงลำดับธาตุสี่ขันธ์ห้าไปแล้ว บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายของท่านได้ดำเนินรอยตามในปฏิปทาข้อวัดต่างๆที่ท่านสอนไว้นั้น จนมาเป็นต้นโพต้นไทรพอให้พวกเราได้แนบแอบอิง เป็นจำนวนมากมายหลายร้อยองค์ หลวงปู่อ่อนญาณสิริเป็นลูกศิษย์ที่มีอันดับดังกล่าวมาแล้ว องค์หนึ่งเช่นกัน ท่านมีความรู้ความฉลาดที่จะอบรมสั่งสอนบรรดาลูกศิษย์ที่เป็นพระภิกษุและฆราวาสให้ได้เข้าถึงคุณธรรม หลวงปู่อ่อนท่านได้ออกเผยแพร่ธรรมะในครั้งโน้นก็นับว่าเป็นความสามารถพิเศษในองค์ท่าน ด้วยที่ผู้เขียนกล่าวเช่นนี้ก็เพราะว่าการที่จะปลูกฝังคุณธรรมให้ฝังลึกลงสู่จิตใจของมนุษย์ที่มากหน้าไปด้วยกิเลสตัณหาอุปทานนั้น เป็นงานที่มีภาระมากที่สุดและยากที่สุด แต่ครูบาอาจารย์สมัยนั้นก็ดี หลวงปู่อ่อนญาณสิริสั่งสอนบุคคลในปัจจุบันนี้ก็ดี ท่านสามารถกระทำได้อย่างมีเหตุผล นั่นย่อมแสดงว่าหลวงปู่อ่อนท่านต้องมีอำนาจจิตที่เหนือกิเลสได้แล้วด้วยประการทั้งปวง ท่านจึงพอที่จะเป็นทางนำให้พวกเราทั้งหลาย ได้รับความซาบซึ้งตรึงใจเชื่ออย่างสิ้นเชิงได้ และเต็มใจที่จะปฏิบัติตามท่านได้สั่งสอนไว้ เมื่อได้พิจารณาหาเหตุผลนี้แล้ว เชื่อว่าหลักฐานมารยาทความรู้ตลอดจนถึง ข้อวัดปฏิบัติธรรม ในองค์ของหลวงปู่อ่อน ญาณสิริ เป็นคุณธรรมของพระสุปฏิปันโนโดยแท้แน่นอน ธรรมะจงตั้งใจปฏิบัติให้ถูกต้อง ตามหลักสติปัฏฐานสี่ โดยสมบูรณ์แล้ว ธรรมไม่ว่าหยาบหรือละเอียดจะปรากฏเห็นแจ้งขึ้นมาด้วยตนเองไม่ต้องร้องเรียก ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด หลวงปู่อ่อน ญาณสิริ ได้เริ่มอาพาธด้วยโรคกระเพาะอาหารเป็นต้นมา จนได้รับการผ่าตัดไปครั้งหนึ่ง ในปีเดียวกันนั้น ก่อนเข้าพรรษาได้รับการผ่าตัดอีกเกี่ยวกับลำไส้อุดตัน รวมเป็นสองครั้ง ตอนนั้นไปก็ได้ทำการรักษามาตลอดปี ก็พอทรงตัวอยู่ได้ สังขารร่างกายของท่านก็ทรุดโทรมมาก สุขภาพร่างกายก็ไม่แข็งแรงเท่าที่ควร ถึงอย่างนั้นท่านก็ยังพยายามอุตสาหะ พยายามทำกิจของพระพุทธศาสนาเป็นปกติธรรมดา อีกทั้งยังสงเคราะห์คณะศรัทธาญาติโยม ตลอดถึงพระภิกษุสามเณรที่เข้ามาศึกษาพระธรรมวินัย อบรมสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานตลอดมา จนถึงวาระสุดท้าย รวมระยะที่หลวงปู่อ่อนท่านไม่แข็งแรงเป็นเวลาห้าปี ผ่านมา การอยู่ฉันภัตตาหารของท่านก็เปลี่ยนแปลงไป โดยมากท่านจะฉันภัตตาหารเผือกมันเป็นส่วนมาก หลังจากทำการผ่าตัด การฉันภัตตาหารไม่เต็มส่วน ถ้าฉันภัตตาหารที่ไม่ถูกธาตุหรือผิดเวลาเหล่านี้มักมีอาการท้องร่วงตลอดมา แต่นั้นท่านก็ได้พยายามรักษามาทั้งภายในและภายนอก พอทรงตัวอยู่ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เดือนพฤษภาคม วันที่ ยี่สิบสาม ท่านก็เริ่มอาพาธ วันที่ท่านอาพาธนั้นตอนเช้า ท่านก็ยังไปบิณฑบาตมาฉันภัตตาหารตามปกติธรรมดาเหมือนทุกวัน พอฉันภัตตาหารเสร็จ ท่านก็ได้เข้าพักผ่อนตามที่เคยปฏิบัติมาประจำ เวลาประมาณเที่ยงวัน ท่านก็เคยออกมาต้อนรับแขกที่มานมัสการประจำ ซึ่งวันนั้นเห็นผิดสังเกต ท่านไม่ออกจากห้องพักตามปกติ ลูกศิษย์ที่คอยปฏิบัติอยู่ใกล้ชิดจึงไปดูและเรียก แต่ท่านไม่ขานตอบ จึงได้เปิดประตูเข้าไปดู เห็นอาการนอนเพียบอยู่ ถึงถามก็พูดไม่ได้ตั้งแต่นั้นมา จึงได้เอาท่าน ออกมาข้างนอกทำการพยาบาลกันเต็มความสามารถ เห็นอาการไม่ดีขึ้น จึงไปตามเอาหมอที่โรงพยาบาลมาตรวจรักษา นายแพทย์ตรวจดูอาการพบว่าเป็นโรคเส้นเลือดโลหิตในสมองอุดตัน หรือเส้นโลหิตในสมองตีบ แพทย์ก็แนะนำให้เอาไปพักฟื้นที่โรงพยาบาลอุดรธานี จนมาถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งตรงกับวันพุธ เวลา สี่นาฬิกา ท่านก็ได้มรณภาพไปด้วยอาการอันสงบ ต่อหน้านายแพทย์และคณะศิษย์ที่ติดตามรักษา รุ่งเช้าวันที่ ยี่สิบแปด ได้ทำพิธีรดน้ำศพที่โรงพยาบาลสิริราช แล้วก็นำศพท่านกลับวัดป่านิโครธาราม บ้านหนองบัวบาน ตำบลหมากยา อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี โดยรถพยาบาลของโรงพยาบาล แพทย์ปัญญานำส่งถึงวัดและตั้งบำเพ็ญกุศล เจ็ดวัน ห้าสิบวัน หนึ่งร้อยวันตลอดมา หลวงปู่อ่อน ญาณสิริ ท่านเป็นปูชนียบุคคล ที่เราท่านไม่ควรลืมเลือน เพราะในยามที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่ หลวงปู่ได้ดำเนินชีวิตในเพศสมณะผู้บำเพ็ญเพียร เพื่ออรหันตผล มุ่งพระนิพพานโดยแท้ หลวงปู่อ่อนท่านได้เป็นผู้แต่งเติมบ้านหนองบัวบานให้มีคุณค่าเป็นที่รู้จักของประชาชนชาวไทยทั่วไป และในถิ่นนี้อดีตเคยเป็นสถานที่จำพรรษาของพระอริยเจ้าองค์หนึ่ง นั่นก็คือหลวงปู่อ่อน ญาณสิริ พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแห่งยุค และเป็นกำลังอันสำคัญยิ่งของกองทัพธรรม บัดนี้หลวงปู่อ่อน ญาณสิริได้ละซึ่งสังขารอันไม่เที่ยงแท้นี้ไปแล้ว นอกจากคุณงามความดีที่ท่านมอบไว้ แก่ลูกหลานได้ระลึกถึงเจริญรอยตามแบบอย่าง ซึ่งเป็นแนวทางมุ่งตรงสู่พระนิพพานอย่างแท้จริง